รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ตรวจสอบเลขเครื่องไม่ได้นะคะลำดับที่ สามสิบเจ็ด คุณลูกค้าแจ้งความประสงค์ไว้มาแล้วนะ
สามสิบเจ็ดที่ออนไลน์แจ้งความประสงค์ไว้ รถเข้ามาแล้ว ออนไลน์ค่ะ สามศูนย์สามเก้าเจ็ด ลูกค้าให้ราคามาที่ห้าแสนห้าเดี๋ยวรบกวนพี่แอดมินตั้งราคาให้เลยนะสามศูนย์สามเก้าเจ็ดค่ะลำดับที่สามสิบเจ็ด สาม นะ
ค่ะ
haval H หก H สิบนี้นะคะยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองเครื่องพนักออโต้ขอบคุณมากค่ะเปิดราคามาละห้าแสนห้าท่านใดสนใจได้มากกว่าเชิญค่ะขายเลยค่ะห้าแสนห้าหมื่นห้าแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นบาทนับสอง
นับสองออนไลน์
สองพันมีคู่แข่งลูกค้าสู้ต่อไหมสู้ต่อผิดใหม่ค่ะห้าห้าสองสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะห้าห้าสี่ราคาออนไลน์ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองหกพันราคาเปลี่ยนค่ะห้าหกห้าแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดพันราคาเปลี่ยนค่ะมาเลยค่ะห้าแปดห้าแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกศูนย์ออนไลน์ค่ะห้าแสนหกหมื่นบาทห้าแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสองออนไลน์ นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง
ห้าแสนหกหมื่นบาทนับสองห้าแสนหกหมื่นบาทสองพันค่ะห้าหกสองแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นสองพันนับสอง
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
ห้าแสนหกหมื่นสองพันบาทสามศูนย์สี่พันสู้อยู่เชิญค่ะห้าหกสี่ห้าแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสอง
ออนไลน์ หนึ่ง นับสอง
ห้าแสนหกหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนค่ะห้าหกหกห้าแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนับสองห้าแสนหกหมื่นหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนมานะห้าหกแปดราคาเปลี่ยนค่ะห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนหกหมื่นแปดพันออนไลน์สามศูนย์ศูนย์สี่หกราคานี้ที่ออนไลน์นับ
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
แต่ว่าคันนี้ราคา ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเช่าลายป้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สี่หก สามศูนย์ศูนย์สี่หกค่ะประมูลได้ไปในราคา ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเป็นค่ะหมายเลข